ครับผมมาดู Design Boom กันนะครับ ก็คือตัวหนึ่งนะที่ผมชอบเป็นพิเศษนะครับ นั่นคือสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้นะฮะ เราจะเน้นเดือนเมษาไว้ก่อนนะ เพราะว่าเดือนเก่าๆลบทิ้งแม่งทิ้งหมดเลยนะครับผมทำไม่ได้ บางทีบางครั้งงานก็เยอะเกินนะฮะทำอะไรไม่ทันนะครับผมก็ต้องขออภัยนะที่นี่ด้วยนะครับผมแต่อยากจะให้ทุกท่านได้รู้ว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างของโลกใบนี้นะครับผมซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะฮะ ด้วยความสัตย์จริง Good นี่คือการเปลี่ยนแปลงรูปแบบใหม่ของมุมมองของรถที่มีการหมุนได้เยี่ยมยอดไปเลยรถขนาดจิ๋ว อันนี้ไม่มีอะไรตัดทิ้งไป Design Boom รายสัปดาห์มันจะมีการบอกนะครับผมว่ามีอะไรบ้าง เป็นเชสประดับท้องฟ้าสวยงาม โอ้ ปกติ ทุกนำสุนทรียศาสตร์ซีรีส์นาฬิกา นาฬิกาสวย โอ้ มูราคามิ นาฬิกาสวย ตัดทิ้งไป รายสัปดาห์มีอะไรบ้าง อู้ นวัตกรรม นวัตกรรม กระท่อมรถ ดูไม่ค่อยมีอะไรมากนะฮะ เราจะไม่เจาะลึกหัวข้อข่าวนะครับ เราจะเปิดดูเฉยๆนะฮะ Design Boom กลุ่มที่พักพื้นฟูป่า อู้ สุดยอด กล่องไม้ที่วางบนเสาขนาดใหญ่สำหรับร้านก๋วยเตี๋ยว โอ้ Ark Shelter เครื่องจับหมอกที่สร้างขึ้นโดยชุมชนส่งเสริมเกษตรกรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในโคลอมเบีย ดาเมียนเฮสช่วยให้นักสะสมสามารถสร้าง NFT Spin Printing ของตัวเองได้ อันนี้สุดยอดเลย ได้ ยี่สิบ ล้านนะครับ ไมโครเวฟแบบพกพาและชาร์จซ้ำได้ของ มากิตะ อุ่นอาหารและเครื่องดื่มเย็นๆในทุกที่ทุกเวลา สุดยอด ศาลาไม้เทรา คาโปเบงโก ลอฟาร์มบราซิล สะพานสวนสาธารณะโรงละครที่คดเคี้ยวของจีน ที่อยู่คอนอา อาศัยคอนกรีตขยายบริเวณเทนเทนเวเรสในชนบทของโคลัมเบีย อืม ไม่มีอะไรตัดทิ้งไป อืม โอ้ เท่จัง เอ่อคฤหาสน์ของริชาร์ด นอยสตาร์ในยุคกลางศตวรรษที่สิบสาม ศตวรรษเก้า ศตวรรษอืม ลิ้นพันกันอีก ศตวรรษที่สิบเก้าในลอสแอนเจลิสได้รับชีวิตใหม่ ศูนย์วิจัยของมหาวิทยาลัยขยายตัวภายใต้หลังคาแหลมแบบอสมการที่ลอยอยู่ในแคลิฟอร์เนีย แคมป์เอาท์สถานที่พักผ่อนบนภูเขาสมัยใหม่ของสถาปนิกฟรากเนอร์ ปริมาณตามขวางของพืชพันธุ์เขียวชอุ่มบริเวณคาซาเดราคานาดาในเม็กซิโก กำแพงบ้านขนาดใหญ่ที่เปลี่ยนการตกแต่งภายในบ้านแบบญี่ปุ่นให้เป็นเฉลียงกึ่ง โอ้ เท่จัง ไม่มีอะไรตัดทิ้ง เดี๋ยวนะ อันนี้รายสัปดาห์ ถ้าเป็นรายอาทิตย์กับรายวันต้องตัดทิ้งไป มันไม่ได้มีอะไรนะครับ ยอดนิยมประจำสัปดาห์ทิ้งไป เพราะรายสัปดาห์มันคือตัวเดียวกัน โอ้ เส้นเอียงของพื้นสลับกันสร้างพื้นที่มี ชีวิตชีวาภายในบ้านแนวทแยงของโตเกียว สมุดภาพประทับใจที่สุดรวมภาพมือจับประตูมากที่สุดพัน เตียงแจ็คที่ได้รับการฟื้นฟูของโบซันจับคู่ช่างฝีมือชาวอิตาเลียนกับวัสดุที่เป็นมิตรกับธรรมชาติโอ้ สำนักงานร่วมสมัยของเพชรเอเชียตีความวัฒนธรรมเร่ร่อนและธรรมชาติในกรุงปักกิ่งอีกครั้ง บิฟบาร์มาริโนของฮัมบูร์ก พอยเยส ชวนให้นึกถึงสุนทรีภาพแบบอิตาลียุค สี่สิบ หกสิบ นิทรรศการโฮเมอร์อาร์บราเนียสของเบกาเลมเนียรวมรวมพฤติกรรม นิสสันแม็กเอาท์เปิดประทุนรถไฟฟ้าโอ้ แม่แม่ลาผ่านป่า ดีไซน์บูมันเป็นส่วนส่วนของดีไซน์นะครับผมบางคนอาจจะไม่ชอบส่วนใหญ่ผมเข้ามาดูเพราะว่าผมชอบดีไซน์นะฮะ แล้วก็ทำคลิปแม่งไปเลยฮะ ทาดาวอันโดเปิดตัวนิทรรศการเดี่ยวครั้งละครั้งใหญ่ที่พิพิธภัณฑ์ซานในเกาหลีใต้มิตรภาพบันเคกับวาฮอลเปิดเผยในนิทรรศการล่าสุดของหลุยส์ตอง โลกของวัสดุนวัตกรรมของดาวิดอันจาเย่แสดงให้เห็นภาพเอกสาร การเล่นแร่แปรธาตุรถขับเฟอร์รี่และคนขับเรือขับเฟอร์รี่เรือเฟอร์รี่และคนขับที่สามมิติสามารถขนส่งนักกีฬาและผู้เยี่ยมชมไปกลับจากปารีสโอลิมปิกได้โอ้เท่จัง บล็อกซีเมนต์และตะแกรงเหล็กล้อมรอบลานส่วนตัวในชนบทของเวียดนาม ความบริสุทธิ์ของรูปทรงเรขาคณิตและการไม่มีการประดับกำหนดคาสะพากินยามาฮ่าโอ้ ที่บีบนิ้ว บังคับแซกโซโฟนได้ สตาร์ไลท์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากการพับกระดาษงอเพื่อสร้างมอเตอร์ไซค์ฟ้าเหมือนหงส์ ชอบชอบชอบ หุ่นยนต์ เอ ไอ คล้ายมนุษย์รูปที่ศูนย์หนึ่งช่วยเหลือผู้คนในการทำงานและฐานะช่วยผู้คนในประโยชน์รอบด้าน ดื่มด่ำกับโลกขาวดำ Doodles ฮาร์ด เฮอร์วิกสตูดิโอบาร์โค้ดเพื่อสร้างศูนย์ราชการอาคารสูงสุทธิ ศูนย์แห่งแรกในเนเธอร์แลนด์ที่กาโกเซียนเอเธน ดักลาสเกอร์ดอนกระดอน จัดแสดงภาพยนตร์และเนื้อเพลงในไฟนีออน อาโกล่า อาควายครูทรากองข้ามบานไม้เคลือบบนฐานอิฐเก่าในสเปน ฝากระโปรงรถที่นำกลับมาใช้ใหม่ เก้าสิบห้า ชิ้นประกอบกันเป็นรูปทรงกรวยเพื่อร่วมรักคนดนตรีอู้ มูลี่กึ่งโปร่งปิดหน้าแคบของบ้านหลังเวียดนาม โครงสร้างบ้านแกะสลักเคนโกะคูมะเพิ่มความทันสมัยให้กับวัด Foster Partner เผยแนวคิดเทอร์มินอลสำหรับเครือข่ายโครงสร้างพื้นฐาน อี โว โท ในนครดูไบโอ้ ตื่นเต้น บางอย่างก็งงๆนะฮะเราไม่ได้อ่านรายละเอียดนะครับผมเราอ่านผ่านๆนะฮะ นี่เท่จัง รถบ้านเท่จัง นี่ก็เป็นรถบ้านส่วนใหญ่เป็นรถบ้านนะครับผมซึ่งเรามองว่าการที่มีรถบ้านอย่างนี้นะมันมีนวัตกรรมหลากหลายดีนะครับชอบชอบชอบ รถบ้านสามล้อ โอ้นี่มันวัสดุ แปลกตาจัง วัสดุหลากหลาย ผสมกับเมดิเตอร์เรเนียน หลังคาออร์แกนิกเขียวขจีในเม็กซิโก pavilion ว้าวเท่จัง ต่อต่อต่อ การตีความสมัยใหม่ของสถาปัตยกรรมโปรตุเกสในชนบทอืม กิมกรีนดรักเซตเปลี่ยนศูนย์พร้อมผุดเม็ดอย่างมากให้เป็นสภาพแวดล้อมเทียม บ้านไม้ของแอร์เฮาส์ลอยอยู่เหนือทางลาดชันในป่าญี่ปุ่น ฝังหินอ่อนประดับด้านหน้าสีขาวบริสุทธิ์ของบ้านสโปเลียในเกาะกรีก อืมเฮ้ยเท่นะเนี่ย ดีจัง ลิควิดสร้างสรรค์ขวดเหล้าวิสกี้ที่หายากให้เป็นรางวัลรางวัล เรื่องเล่านี้เราชอบจริงๆเลยพระพราเซ อาฮะปรากฏตัวในฐานะป้องกันท่ามกลางดินแดนอันโหดร้ายในชิลี คาร์บอเนตเปลี่ยน ซี โอ ทู เป็นบล็อกคอนกรีตที่มีคาร์บอนเป็นลบซึ่งสามารถดักจับการปล่อยคาร์บอนเรือนกระจกโอ้เท่จัง นวัตกรรม มันคือนวัตกรรม สถาปัตยกรรมโอเพน โอ้ห้องหนังสือที่เป็นแบบรวบรวมหนังสือไว้ ป้ายรถเมล์เป็นสองเท่าอ่านหนังสือแสนสบายนี่หมวดหนังสือ บางอย่างมันเป็นนวัตกรรมที่ดีนะเครื่องบินไจโรเพลนไร้ปีกขนาดกระทัดรัด ประติมากรรม ผิวไม้ห่อหุ้มกลางลอยน้ำที่อิสราเอล ไม่มีอะไรผ่าปา ฮู้ นี่ จักรยานล้อสี่เหลี่ยมซึ่งมันขับได้จริงๆนะครับผมใครเคยไปเห็นจะเห็นนะว่ามันสามารถขับได้นะครับผม แล้วก็มันเหมือนกับรถถังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน จุดหมายปลายทาง นี่มาดูกัน นี่นะครับ มันจะเป็น นี่นี่นี่อันสุดท้ายอยู่นี่ นี่ไง โคตรเท่อะ จักรยานโคตรเท่ มาดูต่อ พิพิธภัณฑ์โอมานข้ามยุคเปิดประตูบอกเล่าประวัติศาสตร์ของประเทศโดยนิทรรศการสุดไฮเทคในโพกิลอตวัสดุที่น่าสนใจร่วมกันทำให้เรซินเงากลายเป็นวัสดุ เฟอร์นิเจอร์สีน้ำนมสะท้อนแสง โบสถ์คอนกรีตสมัยใหม่ที่โดดเด่นของ อาร์ บี อาร์ เป็นบทกวีซึ่งขอบฟ้าขอบฟ้าบราซิลที่ไม่มีที่สิ้นสุด ทอมและซุ้มประตูสีขาวของรีสอร์ทริมหน้าผามองเห็นทัศนียภาพของชายฝั่งทางตอนใต้ของจีฮูที่เท่จัง ตั้งอยู่บ้านรูปสามเหลี่ยมบนเทือกเขาสวิตโอ้เท่จัง ออกแบบฟลิปโทนสีว่ายน้ำการติดตั้งศิลปะโคเซล่าจีสตาร์ลอ ฉลองครบรอบ แปดสิบ ปี อีเกียเบื้องหลังกับ การเล่นรูปทรงเรขาคณิตและสีที่สดใสของอินเดีย เอ่อประกอบกันเหมือนคาซา กลายเป็นบ้านที่ไม่หยุดนิ่ง โอมาและโซลิดเนเจอร์สร้างโพทอนมหัศจรรย์สู่การก่อตัวตามธรรมชาติของหินและความฝัน โอ้โห ดีไซน์บูบู เป็นม้าเหล็กเท่จัง พบกับเมาส์แพดที่ปากเป่าพร้อมกับแทร็กแพดควบคุมอุปกรณ์ได้เต็มประสิทธิภาพไอ้ที่เคยเล่าให้ฟังนะครับผมที่มันอยู่ในป่าแล้วก็เป่าหรือใช้ลิ้นสัมผัสก็ได้นะฮะ นำขวดเบียร์กลับมาใช้ใหม่เป็นกระเบื้องสถาปัตยกรรมรังสี ยู วี ในเปรู สุดยอดลำต้นของต้นไม้ขนาดใหญ่พุ่งผ่านสำนักงานที่เงียบสงบ หลังคาออร์แกนิก จะแสดงออกมาที่เอ่อเกรตราโนเปรเซ่พร้อมกับการติดตั้งที่เวียนนาในมิลาน บอลลูนที่เราจะไปอวกาศกันได้นี่ กระท่อมไม้โมดูลดับของสถาปนิกสถาปนิกไบโอตั้งอยู่ในป่ารัสเซีย เรือยอชต์นี่ไงเรือยอชต์ที่แสดงในเจมส์บอนด์นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกัน ส่วนใหญ่ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะนี่จินตนาการล่องลอยขยายพื้นที่ทางสังคมที่พลุกพล่านท่ามกลางแม่น้ำเซนโดยใช้กลางน้ำนะครับผมนี่ก็น่าเขาน่าน่าสนใจเหมือนกัน ดีไซน์บูม ชั้นของฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์กำหนดอาคารไอทีของสถาปนิกเดวิดซิมเบอร์ฟีลด์ในกรุงโซล แจกันขยะของคริสลู นำถังขยะข้างถนนอันเป็นเอกลักษณ์ของนิวยอร์กมาไว้ในบ้าน ฮุนไดมอเตอร์เริ่มพัฒนาโมเดลรถโรเวอร์ สำรวจดวงจันทร์โดยเฉพาะอืม ดีไซน์ทุกวัน นิทรรศการอันดิ้งของสวนเรือเฟอร์รี่และคนขับไฟฟ้าสำรวจโรงแรมภูมิทัศน์ของยูเวตสถานที่พักผ่อนชาวนอร์เวย์ในชีวิตจริงอืม ไม่มีอะไรน่าสนใจฮะ โอ้ โรงแรมสตูดิโอมาโคที่ดูเหมือนเรือลำใหญ่แล่นผ่านภูเขาคาร์เพนเทียโอ้ สตูดิโอลูกศรเหนือสร้างบ้านนกรถเข็นพับลินดรอฟสตูดิโอขนส่งงานศิลปะอย่างง่ายดายและพอดีกับภายในตู้ ไม่มีอะไรละฮะดูเป็นธรรมดานะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับผมก็สามารถไปดูกันได้นะฮะสุดท้ายนะครับผมกับเรือยอชที่มันเป็นเรือดำน้ำไปในตัวนี่ก็เท่เป็นของเจมส์บอนด์นะครับผมที่เขาใช้รู้สึกเขาใช้ เอ ไอ ในการทำขึ้นมามั้งรู้สึกนะ ขอเท่เป็น virtualization นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับนวัตกรรมโลกนะครับผมที่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการดีไซน์ที่เปลี่ยนแปลงนะครับผมใครสนใจก็เราไปดูกันได้นะครับผมประมาณนี้จ้าไว้เจอกันสวัสดีครับ